นะแม่โจ๊ก
นี่
ฮัทนะหันบอกให้ขออยู่ยัง
บ่ได้แล้วทำไม
ครับก็เสือ
เพราะเพราะเสือเราเอาอะไร เอามา สบายดีพี่น้อง
ไทยให้ก็ไม่
มาเบิ่งพ่อพ่อเขาบ่าวแขกเลยเนาะผูกแขนส่งท้ายปีเก่าของ ยายแม่และเขาพ่อเพราะว่า มีว่าวของหลานมาตกใส่หลังเฮือนเนาะมาเบิ่งนำกัน
เกิดไหมกัน
เกิดไหมกันเนาะเพื่อ
อีหลอด
เพราะว่า
โชคแล้วบัดนี้ ว้าวว้าวมาก็บีก็เบียว
ประเพณีแต่นานมาเนาะ เพราะว่า ถ้าบ่เฮ็ดเนี่ยยันบ่อยู่ดีมีแห้งเขาเจ้าว่า เลยต้องเฮ็ดผูกแขนน้อยมาเบิ่งนำกันเนาะ
ดอกไม้มาไปไปเบิ่งน้ำ
งานก็ได้แต่ว่าร้อยกว่าบาท
เออ เอออุปจักรเนาะ ปัทญาทิมบ่อย
แสดงแทงแท้
แกให้ลูกละ แกให้คือ
แห้งไหม ไม่รุ่นนี่แหละลูกมัน
อายุวัฒนโกสิวัฒนโกสุวัฒนโกโหตุสัพพทา แกนชายจะได้เงินมือผูกแขนขอให้จะได้เงินพัน ผูกแขนนี้ จะได้เป็นพญาผูกแขนขอน้อยจะได้เป็นคุณผู้ออกอา
อ้าวเอาเงิน
ผูกแขนคนฉลาดมีอำนาจมี
ทองไหลมาเทมาเอา แห้งแล้วบัดนี้
อยู่เฮือนก็ให้เป็นเศรษฐีมีที่ไปขอขอเงินขอคำอายุโนสุขังพลัง
อ้าวแนวบดีไปน้ำปีเก่าแนวดีๆก็มาน้ำปีใหม่แบบนี้ เออ ส่งท้ายปีเก่า
ยายอันยายเราก็มักอันคำควรอันพอตลอดเลย เราบอกเป็น
ดีๆต้องมากเลยเนาะแม่เนาะ แต่แนวบดี
ผู้ใดผู้ใดผูกบ่
แนวดีๆให้เขามาน้ำปีใหม่แบบนี้มีแต่โศกแต่ลาภ
อย่าไปห้ามอีก
แม่ถือเลขแปดร้อยล้านมาเนี่ย
สหายนะ
ไป
ปีเก้า
<laughs>
แขนให้ป้าแล้วมาแค่นี้เพื่อนแล้วไป
อืม
ลาหน่อยเห็นว่าวตกแต่ลังห้องกันดิ
อืม
ไม่ถูกมาแล้วก็ คิดที่ใช้โยขอให้มีชัยชนะภาคเพศข้าศึกศัตรูผู้รักให้เอาชิ้นมาให้เจ้าเนื้อผู้ไปเอาชิ้นมาปั่นเจ้าเนื้อนอนหลับจะได้เงินพันนอนพันจะได้เงินหมื่นนอนตื่นจะได้เงินแสนแบมือไปแก้วมันนี่โชดหดหายเชื้อทั้งไก่มีผมมาช่วยเหลือเจ้าเนื้อ
ใจละลายอุ้ยเงินไหลมา
โอ้ยเงินตกมาเลย
ดอกไม้เงินคำ
แต่เงินเงินไหลนองทองไหลมา
โอ้ใช่
จนล้นจาน
เงินกับแก้ว
มันลังมาก มันกำลัง
ร่ำรวยไม่ถูก
มาในนี้แหละ
เป็นงานคือคน
เฮ้ยเก็บไปอยู่ทางกลางไปพุ่น ใกล้เสียไรหน่อยนะ
ปัดไปที่นี่ผูกรถมาดิผูกรถ
ร้อนมาพี่น้อง
ไปแม่ไปแม่พอจะผูกให้ลูก
ไว้
กดที่ก่อน
เอาตัวฉันเด้อผูกตีน้อยหัวดังนะเด้อเด้อ
เด้อ
อ่านี่เจ้าของแม่ปู่เฮ็ดว่าตกใส่ลังเฮือนเนาะแขนให้
มาแค่เพื่อนแล้ว
เขาแม่ อืม
แค่ให้ป้าแล้วแค่
เรียกว่า
ปีใหม่
ที่ตามคลองมัน
อืมเฮ็ดตามฮีตตามคองอันนี้ถ้าบ่เฮ็ดแผดเสื้อกันมันแต่โบราณเนาะ ว่ายันบ่อยู่ดีมีแห้งยังนี่แหละนี่ มาบัดนี้
เนาะ
ฉันอันนี้มันฉันมันน้อย
เอาตัวยาวนะ
เอ้าจะให้เอื้อยใหญ่แหละผูกก้อนจึงตามมา
อืม
อ้าว
เขียนนี่
สรุน
แล้วเอาไว้ผูกผู้ชู้ซักก็แล้วผูกอันพอตลอดแล้วก็แล้วแล้ว
ป้าก็จะผูกให้กับว่าบ่
เออ
ใช่ถูกไหม
โอ๊ยไม่ใช่ก็ได้แล้วไม่ใช่
ไม่
แจ็คแมนอียังมาดิคนบอกผูกขจับกัน
ทำมา
แก
ทำมาที่มา
เอาไว้ไง นี่ได้ได้แล้วป่ะ เอ้ยน้อยกับผูก
ไม่ไม่ไม่ผูกให้พ่อใหญ่
มาสิผูกให้พ่อบัดนี้
อ้าว
รุ่นรุ่นผักก้อนเอา
อืมมาลุ้นน้ำกันเนาะว่าบ่แขกสิผูกใบยัง
ใส่เงินแล้วเหรอเด้ที่จะสิผูกผ่านแค่ซื้อแล้ว
เอาให้เหลือผูกไว้ไว้
ใบยังวะ
ใบใบสองพันบ่
เออไปเอาเงินไปพันมาใส่ก่อนเด้อ รุ่นน้ำกันเนาะว่าพันหยัง
เอามาลุ้นกันว่าบ่าวแขกที่ผูกใบยัง
โอ้
เมื่อคืนนี่ก็ถือเลขอยู่ เมื่อคืนนี่ก็ถือเลขอยู่ต้องผูก
เงินในทง
อ้าว
ลายหมื่นแต่บัดนี้นะ เงินในทงนี่ลายหมื่นกระดอก
จับจับ
หลายบาท
แม่ร้อยก็ได้ไว้เอ็มลูกแขกที่ออกคลิปนี่
ให้ร่ำให้รวย
อุ้ยล้านน้อยกู ล้านร้อยได้นี่เดี๋ยวล้านร้อยนี่เอ้า
ผูกแขนให้กูบาดนี้
เป็นอยู่บ่ได้อยู่บ่ ได้
ได้อยู่
เออ
เป็นอยู่เด้อ
อ่าเด้อบัดนี้บ่าวแขกบัดนี้
ไปพันเดียว
เออ มาลุ้นว่าบ่าวแขกที่ผูกใบพันยังไง
พัน
พัน
มามาก็ยังปูให้
มาลุ้นกันเด้อว่าสิผูกไปนะ มามาสิผูกแขนให้พ่อโอ้สองพันบาทเด้อ เอาเอาให้ดีดีไม่แห้งเด้อ ส่งท้ายปีเก้าต้อนรับปีใหม่เนาะ บัดปีใหม่เนี่ยให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเงินทอง ก็เข้ามาแล้วบาทนี่นะเนี่ยบ่ดีให้ทีมไปน้ำปีเก้าเออ
แนวดีๆของมาหา
ใช่ค่ะแค่นั้น
ใช่
นี่เราเด้ฮะเราบุกเขาจะเคยลานเลยก็ดี
ถูกไหมไหม เออเดี๋ยวเดี๋ยวจักหน่อย
มามาปู
สู้เข้ามา ให้มันให้มัน
เอาแต่เท่ากระผูกให้พ่อตลอดมีสายแขนอยู่ เอาใจในมือให้เล่านั่นบ่ใช่จานใส่ในมือให้เล่านั่นก็ได้
น้อย
ใจให้พ่อตลอดเออผูกให้เราต่างหากก็ได้
ใช่ปันเขาเนี่ยมาเฮือนแต่ตอนนอนมาดูน้ำลูกน้ำลานนี่แหละ ลูกน้ำเมียน้ำพี่น้ำน้อง ทุกคนอยู่ดีไม่แห้ง ปีใหม่เลยให้โชคให้มานอ่ะ
มาสิผูกแขนให้แม่
เอาเงินเลย
เอาใจมือ
สองพันเด้อพี่น้อง
จะให้มาโชว์หน่อยสิ เอามาโชว์กัน
ถ้าสิใส่ ใส่ท่อกันนี่นะมันจังสิบ่ให้กันเนาะสองเท่าเพิ่นนี่สองพันคนละสองพัน บ่าวแขกผูกให้แล้วให้อยู่ดีมีแฮงปีใหม่ก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาบัดนี้
แล้วก็ยกแกออก
เอามาเบิ่งเงินแม่ใหญ่น่ะได้จักพันเดี๋ยวนี้
เอาใส่มือเอาลูก
โอ้ยแต่ข้างนี่ก็ได้เลยสองพัน
แจ้
เนาะ
ใช่เบิดแล้วบ่ผ่านแค่ได้ชุบคือบ่แจ้งแต่กล่องกล่องนี่
เดี๋ยวบ่
บ่
บ่ละยาโลด
ไม่ถาบองได้จุ๊บผูกไม่ถาบองไหม
อืมอืม
เพื่อจะ
มาผูกให้ป้าก่อนไม่ใช่ไฟผูกแขน
มันบ่ละยาบ่ละยา
เบิ้ลเราบอก
หมดแล้วบ่
เบิ้ลเรา
เออ
นี่เด้นี่
โอ้พอได้ให้ป้าเนี่ย
แม่น่ะเสื้อเขาเขากิน
โอ้นะจุ๊บ
ไม่ใช่เงินใช่แล้วแม่
เอาเงินตัวไม่ใช่อย่าเอานะหารแม่
ตัวไม่
เอาเอาใช่ให้ป้านี่
อ้าวนี่นะป้าใหญ่เด้อนี่นะใส่ฝ่ายผูกแขนเงินให้ป้าใหญ่กันเด้อ
มือให้เรานะแขก
ผูกก่อนผูกก่อน
ของเรา
เฮงเด้อป้าเด้อปีใหม่เด้อ
อยู่ดีไม่แห้งบ้านนี้
ดีมีแห้งเด้อ
บางร้านนี่แหละยังจะเครื่องเลยน้องเบื่อ
เบื่อ
เลย
เจ้าตั้มหูบ่เลย
ตั้มมาเลย
วางโทรศัพท์ใครมีเงิน
พอดีเป็นช่องร้อยเอา
อ้าวผูกให้ละบ้าแม่ป้า
พี่น้อยอยากได้ผูกแขนมาดิ
มันบ่มีลูกเอ๋ย
อยากได้น้ำโคกบ่ได้อยากผูกแขน
อยากกินตัวนี้ลูก
เออ
น้ำเกี๊ยวนี่น้อย
อ้าวแล้วพี่ตี้แล้วบัดนี้กินได้บัดนี้
เอาติ๊บเข่ามา
เอาทิปข่าวมากันเด้อ
เอาจบแล้วแม่จบ
น้ำหอมบาด
ขอจบคลิปพอเพียงเท่านี้เนาะพบพอกับบ่าวแขกคลิปหน้าอีก ขอส่งท้ายคลิป ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแขกหน่อยเด้อช่องบ่าวแขกพาม่วน